ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นภาคีในระบบการยอมรับร่วมของข้อมูล Mutual Acceptance of Data หรือ MAD ในผลการประเมินความปลอดภัยของสารเคมีที่ไม่ได้ทำในมนุษย์ หรือ Non-Clinical Testing ขององค์การเพื่อความร่วมมือและพัฒนาการทางเศรษฐกิจ Organization for Economic Cooperation and Development หรือ OECD โดยผลการทดสอบนั้นจะต้องมาจากห้องปฏิบัติการที่ได้รับรองว่ามีการปฏิบัติที่ดี Good Laboratory Practice GLP ตามหลักการของ OECD หรือที่เรียกว่า OECD GLP ดังนั้น การเข้าร่วม MAD ของประเทศไทย จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งออกด้านอุตสาหกรรมยาและเคมีภัณฑ์ ในการส่งออกด้านอุตสาหกรรมยาและเคมีภัณฑ์ไปยังประเทศ OECD และภาคีสมาชิกจำนวน 43 ประเทศทั่วโลก ในการดำเนินการตาม OECD MAD โปรแกรมนั้น มีองค์ประกอบที่ต้องทำงานร่วมกันทั้งหมด 4 หน่วย แสดงดังภาพคือ ผู้ประกอบการหรือสปอนเซอร์ หน่วยงานทดสอบหรือศึกษาวิจัยและพัฒนาที่ไม่ได้ทำในมนุษย์ หรือ Test Facility เรียกย่อๆว่า TF หน่วยงานกำกับดูแลตามกฎหมาย หรือ Regulatory Authority เรียกย่อๆว่า RA หน่วยตรวจสอบขึ้นทะเบียนแห่งชาติ หรือ National Compliance Monitoring Authority หรือเรียกย่อๆว่า CMA จากภาพแสดงความเชื่อมโยงของทั้ง 4 หน่วย ในการทำงานภายใต้ระบบ OECD GLP MAD โดยในที่นี้กำหนดให้ประเทศไทยต้องการส่งออกผลิตภัณฑ์ เช่น ยา ไปขายยังประเทศสมาชิก OECD คือสหรัฐอเมริกา ภาพรวมของกระบวนการส่งออกผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปจากประเทศไทยหรือ Country A ไปขายยังประเทศคู่ค้า คือสหรัฐอเมริกา Country B นั้น เริ่มต้นจาก สปอนเซอร์ต้องตรวจสอบว่า RA ของประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยของยาดังกล่าวด้านใดบ้าง จากนั้น สปอนเซอร์ต้องส่งยานั้นไปทดสอบความปลอดภัยกับ TF ในประเทศไทย ที่ผ่านการรับรอง OECD GLP เมื่อทดสอบแล้วเสร็จ TF จะส่งผลการทดสอบความปลอดภัยในรูปของ Study Report ให้กับสปอนเซอร์ จากนั้น สปอนเซอร์จะนำผลการทดสอบความปลอดภัยไปยื่นยัง RA ของประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อประกอบการขอขึ้นทะเบียนยา ซึ่งหากได้รับการอนุมัติ สปอนเซอร์ก็จะสามารถขายยานั้นในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ อย่างไรก็ตาม หาก RA ของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่แน่ใจในสถานะของ TF หรือผลการทดสอบความปลอดภัยที่ได้ RA ของประเทศสหรัฐอเมริกา จะท้วงถามไปที่ CMA ของประเทศสหรัฐอเมริกา ดังวงกลมที่ 2 จากนั้น CMA ของประเทศสหรัฐอเมริกา จะประสานมายัง CMA ของประเทศไทย ดังวงกลมที่ 3 แล้ว CMA ของประเทศไทยจะเข้าไปตรวจสอบ TF ของประเทศไทย ดังวงกลมที่ 4 ก่อนจะส่งผลการตรวจสอบกลับไปที่ CMA ของประเทศสหรัฐอเมริกา ดังวงกลมที่ 5 CMA ของประเทศสหรัฐอเมริกา จะส่งผลการตรวจสอบให้กับ RA ของประเทศสหรัฐอเมริกา ดังวงกลมที่ 6 ดังนั้นจะเห็นได้ว่า CMA เป็นหน่วยงานกลางของประเทศ ในการรับการติดต่อหรือประสานงานกับประเทศอื่น ๆ หรือเป็น Contact Point สำหรับ OECD GLP โปรแกรมนั่นเอง ปัจจุบัน ประเทศไทยจัดเป็นประเทศภาคีสมาชิกแบบเต็มรูปแบบ ภายใต้ระบบ OECD GLP MAD หรือเป็น Non-Member Full Adherence แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยต้องยอมรับข้อมูลความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์กับทุกประเทศสมาชิก OECD และทุกประเทศสมาชิก OECD ก็ต้องยอมรับข้อมูลการทดสอบความปลอดภัยของไทยที่ได้จาก TF ที่ได้รับการรับรอง OECD GLP แล้ว ซึ่งการยอมรับร่วมข้อมูลความปลอดภัยระหว่างประเทศนี้ จะช่วยลดการกีดกันทางการค้าในรูปแบบมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี Non-Tariff Barrier ช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดค่าใช้จ่าย และลดระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ โดยไม่ต้องทำการทดสอบซ้ำในประเทศคู่ค้า จึงเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ผู้ประกอบการไทย สามารถแข่งขันในตลาดการค้ากับต่างประเทศได้มากขึ้น รายละเอียดเกี่ยวกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆที่สำคัญ และปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกลุ่มต่างๆในระบบ OECD ของประเทศไทยกับประเทศคู่ค้า แสดงดังแผนภาพ infographic ในแผนภาพนี้สามารถแบ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องออกเป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1. องค์การ OECD หมายเลข 1 2. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วย 4 หน่วยหลัก แทนด้วยวงกลมสีส้มได้แก่ CMA หมายเลข 2 TF หมายเลข 3 Sponsor หมายเลข 4 และ RA หมายเลข 5 นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณในการพัฒนาการดำเนินงาน OECD GLP ของประเทศไทย หมายเลข 6 3. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในต่างประเทศ หรือประเทศคู่ค้า หมายเลข 7 ถึง 10 วงกลมสีเขียว สำหรับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกลุ่มแรกได้แก่ OECD หมายเลข 1 เป็นองค์การที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดหลักการ OECD Principle of GLP ตลอดจนกำหนดและทบทวน Test Guidelines สำหรับการทดสอบต่างๆ เพื่อให้ TF นำไปใช้ อีกทั้งยังทำหน้าที่จัดอบรม CMA ทุกๆ 2 ปี และตรวจสอบ CMA ของประเทศที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก OECD ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องถัดมาได้แก่ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศ ประกอบด้วย ผู้เล่นหลัก 4 หน่วยดังกล่าวข้างต้น จากผลการศึกษาในโครงการวิจัยในครั้งนี้พบว่าทั้ง 4 หน่วยงานยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ OECD GLP ดังแสดงในไฮไลท์สีแดง บางหน่วยงานอาจมีความเข้าใจมากหน่อย เพราะเกี่ยวข้องโดยตรง แต่บางหน่วยงานมีความเข้าใจน้อยถึงไม่เข้าใจเลย หน่วยทั้ง 4 ในประเทศมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน และมีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นจากต่างประเทศ เมื่อพิจารณาในรายละเอียดของแต่ละหน่วยงานจากทั้งหมด 4 หน่วย โดยเริ่มจากหน่วยแรกคือ CMA หมายเลข 2 พบว่า ปัจจุบัน ประเทศไทยเป็น Non-Member Full Adherence หรือประเทศภาคีสมาชิกในระบบ OECD GLP MAD โดยมี CMA แห่งเดียว คือ สำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สมป. มีพันธะผูกพันในการจ่ายค่าธรรมเนียมให้ OECD ปีละ 5,900 ยูโร ปัจจุบันมีบุคลากรที่ทำหน้าที่ Inspector จำนวน 4 คน แต่ยังไม่มี Evaluator และมีข้อจำกัดที่สำคัญคือ ขาดผู้เชี่ยวชาญประจำ ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกมาทำหน้าที่ Inspector ซึ่ง CMA มีหน้าที่หลักคือการเข้าร่วมการอบรมที่ OECD จัดขึ้น และต้องรักษาคุณภาพของ CMA ตามมาตรฐาน ซึ่งหากถูกเพิกถอนแล้วจะส่งผลกระทบต่อหน่วยอื่นๆทั้งหมด หน่วยต่อมาคือ TF หมายเลข 3 ซึ่งทีมวิจัยได้ไปเก็บข้อมูลมาจำนวน 51 แห่ง TF มีคุณสมบัติตามแถวส่วนกลาง คือ ชื่อหน่วยทดสอบ ช่องทางการติดต่อ และสถานภาพ ว่าเป็น TF ที่ได้รับการรับรอง OECD GLP หรือไม่ ซึ่งปัจจุบันมี TF ในไทยที่ได้รับการรับรอง OECD GLP แล้วจำนวน 5 แห่ง TF แต่ละแห่งจะมี Area of Expertise และ Scope of Product ของตน ซึ่งสามารถขยายขอบข่ายได้ TF มีอัตราค่าบริการและความสามารถในการรับทดสอบ จากการศึกษาพบว่า TF ในประเทศไทย มีอัตราค่าบริการประมาณ 45,000 ถึง 10 ล้านบาทต่อ 1 การทดสอบ และมีความสามารถในการรับทดสอบประมาณ 10 ถึง 20 โครงการต่อปี TF แต่ละแห่งมีศักยภาพในการพัฒนาหน่วยงานให้เข้าสู่ OECD GLP ที่ต่างกัน จากการศึกษาครั้งนี้ ได้แบ่งกลุ่ม TF ที่มีศักยภาพในการเข้าสู่ OECD GLP เป็นภายในระยะ 1-2 ปี 3-5 ปี 6-10 ปี และมากกว่า 10 ปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนของคุณสมบัติย่อยด้านต่างๆ ที่แตกต่างกัน สำหรับการวิเคราะห์คุณสมบัติย่อยของแต่ละ TF แบ่งออกเป็น 4 ส่วน หมายเลข 3.1 ถึง 3.4 ได้แก่ บุคลากร Man หมายเลข 3.1 โดยการทำงานภายใต้ระบบ OECD GLP จะต้องมีกลุ่มคนทำงานที่ประกอบด้วย 4 กลุ่มเป็นอย่างน้อย นั่นคือ Test Facility Management TFM Study Director SD Quality Assurance Staff QAS และ Archivist AS 2. เครื่องมือและวัสดุต่างๆ Material หมายเลข 3.2 3. การบริหารจัดการองค์กร Management หมายเลข 3.3 4. การเงินหรืองบประมาณ Money หมายเลข 3.4 โดย TF สามารถสร้างรายได้จากการรับทดสอบผลิตภัณฑ์จากสปอนเซอร์ทั้งในและต่างประเทศ TF มีหน้าที่ต่างๆ ตามแถวล่างสุด ต่างๆ เช่น วางแผนการทดสอบ Study Plan คิดราคาและระยะเวลาในการทดสอบผลิตภัณฑ์ต่อโครงการ รักษามาตรฐานการทดสอบให้เป็นที่น่าเชื่อถือ ทดสอบผลิตภัณฑ์และจัดเตรียมรายงานการทดสอบ Study Report นอกจากนี้ TF มีความเชื่อมโยงกับ CMA ดังเส้นตรงที่เชื่อม โดย TF ที่ต้องการขึ้นทะเบียนตามหลักการ OECD-GLP สามารถยื่นเอกสารขอรับการตรวจสอบขึ้นทะเบียนไปยัง CMA จากนั้น CMA จะทำการตรวจประเมิน TF ตามกระบวนการ หน่วยที่ 3 คือสปอนเซอร์ หมายเลข 4 สปอนเซอร์มีคุณสมบัติหลักคือ มีผลิตภัณฑ์ที่จะส่งออกไปขายให้กับประเทศคู่ค้า โดยผลิตภัณฑ์เหล่านั้นต้องได้รับการทดสอบความปลอดภัยที่ไม่ได้ทำในมนุษย์ Non-Clinical Testing ที่มีทั้งหมด 8 กลุ่มผลิตภัณฑ์ได้แก่ สารเคมีในทางอุตสาหกรรม Industrial Chemicals เภสัชภัณฑ์ Pharmaceutical ยาฆ่าแมลง Pesticide สารฆ่าหรือกำจัดสิ่งมีชีวิต Biocide วัตถุเจือปนอาหาร Food Additives วัตถุเติมในอาหารสัตว์ Feed Additive เครื่องสำอาง Cosmetic และผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ Medical Device สปอนเซอร์ในประเทศไทยแบ่งได้เป็น ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการขนาดกลาง และผู้ประกอบการรายใหญ่ ดังที่เห็น SML ในภาพ ซึ่งมีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการทดสอบผลิตภัณฑ์ที่ต่างกัน ในการส่งออกผลิตภัณฑ์หนึ่งๆสปอนเซอร์มีหน้าที่ตรวจสอบกับหน่วยงานกำกับดูแลตามกฎหมาย หรือ RA ของประเทศคู่ค้า หมายเลข 9 ว่าผลิตภัณฑ์ที่จะส่งขายนั้น ต้องการการทดสอบอะไรบ้างเพื่อใช้ในการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ จากนั้นสปอนเซอร์จะทำการติดต่อกับ TF เพื่อตรวจสอบราคาและระยะเวลาการทดสอบ Check Testing Price and Time โดยอาจตรวจสอบกับ TF ที่ได้ OECD-GLP ในประเทศไทย หมายเลข 3 หรือ TF ที่ได้ OECD-GLP ของประเทศคู่ค้า หรือประเทศสมาชิกอื่น ๆ จากนั้นจึงตัดสินใจส่งผลิตภัณฑ์ไปทดสอบ เมื่อทาง TF ทดสอบแล้วเสร็จ ก็จะส่งรายงานการทดสอบกลับมา ให้สปอนเซอร์ไปยื่นประกอบการขึ้นทะเบียนกับ RA ของประเทศคู่ค้าต่อไป ข้อจำกัดที่พบในประเทศ ระหว่างสปอนเซอร์และ TF คือ การที่แต่ละฝ่ายไม่มีข้อมูลของกันและกันทำให้สปอนเซอร์ต้องส่งผลิตภัณฑ์ไปทดสอบยังต่างประเทศ และต้องจ่ายเงินส่วนนี้ให้ประเทศคู่ค้าทำให้ TF ในประเทศขาดรายได้จากกิจกรรมนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งหากเป็นโครงการใหญ่อาจมีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านบาทต่อโครงการ หน่วยสุดท้ายคือ RA หมายเลข 5 RA ของประเทศไทย ประกอบด้วยหน่วยงานที่รับผิดชอบ 4 หน่วยงานได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.หมายเลข 5.1 กรมวิชาการเกษตร หมายเลข 5.2 กรมโรงงานอุตสาหกรรม หมายเลข 5.3 และกรมปศุสัตว์ หมายเลข 5.4 ทั้งนี้สำหรับอย.ยังแบ่งเป็นหน่วยงานย่อยอีก 4 กอง 2 กลุ่ม ได้แก่ กองอาหาร กองยา กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ กองผลิตภัณฑ์สมุนไพร กลุ่มควบคุมเครื่องสำอาง กลุ่มควบคุมวัตถุอันตราย ในการดำเนินงาน OECD GLP นั้น RA ของประเทศไทยมีหน้าที่หลัก คือการกำหนดกฎระเบียบเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ และตรวจสอบผลการทดสอบผลิตภัณฑ์ของ TF จากสปอนเซอร์ของประเทศคู่ค้า หมายเลข 10 ซึ่งเป็นกระบวนการเดียวกันกับที่ RA ของประเทศคู่ค้าทำกับสปอนเซอร์ของประเทศไทย จากการศึกษาสถานภาพในปัจจุบันพบว่า แต่ละ RA แบ่งความรับผิดชอบการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน กระจายไปแต่ละกรมกอง ดูรายละเอียดได้จากโน้ตด้านล่างขวาของแผนภาพ เช่น กองอาหารรับขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์วัตถุเจือปนอาหาร Food Additives กรมวิชาการเกษตร รับขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ยาฆ่าแมลง Pesticide หรือกรมโรงงานอุตสาหกรรม รับขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์สารเคมีทางอุตสาหกรรม Industrial Chemicals เป็นต้น นอกจากนี้พบว่าแต่ละหน่วยงานมีการกำหนดมาตรฐานของผลการทดสอบที่แตกต่างกัน โดยมีเพียงกรมวิชาการเกษตรเท่านั้น ที่ร้องขอผลการทดสอบความปลอดภัยจาก TF ที่ได้รับการรับรอง OECD GLP สำหรับอย.มีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่กว้างมาก ครอบคลุม ตั้งแต่ให้มีผลการทดสอบจาก TF ที่ได้รับการรับรอง GLP มีมาตรฐานระดับนานาชาติ เช่น ISO ISO หรือแม้กระทั่งไม่มีการระบุถึงมาตรฐานใดๆ เพียงขอให้มีผลการทดสอบความปลอดภัยจาก TF ที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น ในด้านความเชื่อมโยงกับหน่วยอื่นๆนั้น RA จะเชื่อมโยงกับสปอนเซอร์จากประเทศคู่ค้า ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการร้องขอและตรวจสอบผลการทดสอบต่างๆสำหรับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ และหากมีข้อสงสัยในรายงานผลการทดสอบจาก TF จากประเทศคู่ค้า RA ก็จะร้องขอข้อมูลไปที่ CMA ของประเทศตนเอง เพื่อให้ประสานไปยัง CMA ของประเทศคู่ค้า หมายเลข 7 ตามกระบวนการ อย่างไรก็ดี จากกฎระเบียบที่หลากหลาย และการขาดการร้องขอผลการทดสอบจาก TF ที่ได้ OECD-GLP ในหลาย ๆ หน่วยงาน ทำให้ประเทศไทยอาจเสียเปรียบในเชิงการค้ากับต่างประเทศ เนื่องจากประเทศคู่ค้าสามารถส่งผลิตภัณฑ์มาขายให้กับประเทศไทยได้ค่อนข้างง่าย เมื่อเทียบกับประเทศสมาชิก OECD อื่น ๆ ที่มีกฎเกณฑ์ด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดกว่า โดยสรุปแผนภาพนี้ นอกจากแสดงถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หน้าที่ และปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกลุ่มต่างๆ แล้ว ยังแสดงถึงข้อจำกัดที่สำคัญ เกี่ยวกับการดำเนินงานด้าน OECD-GLP ของประเทศไทย เช่น การขาดความรู้เกี่ยวกับ OECD-GLP ของหน่วยงานต่างๆ การขาดโครงสร้างพื้นฐานด้านการทดสอบกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ และการขาดเครือข่ายหรือหน่วยงานกลางที่จะเชื่อมโยงทั้ง 4 หน่วยเข้าด้วยกัน ทำให้ต้องสูญเสียเงินจำนวนมากให้กับต่างประเทศเพื่อการทดสอบผลิตภัณฑ์ แทนที่เงินดังกล่าวจะหมุนเวียนให้กับ TF ในประเทศ นอกจากนี้ยังเสียโอกาสในการรับทดสอบผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศ ซึ่งเป็นรายได้ให้กับประเทศ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทั้ง 4 หน่วยต้องร่วมมือกัน พัฒนางานด้าน OECD-GLP ไปพร้อมๆกัน และจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาล เพื่อให้เกิดความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและการค้าในระดับโลกต่อไป